จ้าสวัสดียามเช้านะจ๊ะ วันนี้ก็มาเข้าสวนอีกแล้วจ้า วันนี้มาขยาย เอ่อขึ้นฉ่ายอีกเนาะ ขึ้นฉ่ายถอนไปแล้วไปขยายอีก ได้สองร่องแล้วก็จะแต่ว่ายังมีเหลืออยู่จัน กำลังโตนั่น จะขยายอีกเนาะ มันยังเนียนอยู่จ้า ก็ยังเหลือได้อีกเนาะเนี่ย ยังไม่หมดเลยจ้ะ พอดึงอันเก่าออก ต้นใหญ่ๆออกต้นเล็กๆมันก็โตอีกเนาะนะ เออ นี่แหละจ้ะ นี่ที่ขยายเราก็ น่าจะเป็นต้องนานนั่นแหละจ้ะ ว่าตรงนี้ก็คือ รื้อข้างถั่วออกแล้วเนาะ ข้างถั่วเราก็จะปรับเปลี่ยน เปลี่ยน แนวใหม่ นี่จ้ะอันนี้คือ ปลูกแล้วเนาะ ปลูกไปหลายวันแล้วจ้ะน่าจะติดแล้วนี่ จ้ะก็มีบางต้นที่จะต้อง บางหลุมเราจะต้องไปแซมไปแซมเพราะว่า มันอาจจะเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับรากเขานะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินปลูกกันเลยจ้า นี่ก็คือร่องถั่วเนาะที่ฉันรื้อออกไปแล้วเนาะ คือจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปลูกพืชหมุนเวียนนะจ๊ะ นี่ก็ปื้นไปแล้วรอบนึง นี่ก็คือเตรียม แกลบจ้ะ แกลบนี่เรา หมักแล้วเนาะ หมักให้มันเป็นแล้ว นี่อยู่ข้างล่างจ้ะ ข้างบนนี่มันจะเป็นมูลไอ้ตั๊กแตนเนาะ อันตรงนี้ก็คือแกลบหมักอีกเหมือนกันเลยจ้ะ หมักจนว่ามันเป็นแล้วเนาะที่นี่มัน เป็นแล้วมันก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะมันจะมี เรียกว่าอะไร ด้วง ขี้ด้วงเหมือนกันเถอะนะนี่ขี้ด้วงมันจะ นี่มันจะเป็นก้อนๆแบบนี้เนี่ย แบบนี้เนาะ ปลูกผักงามนี่ แต่ว่าหมักจนว่าเป็น ด้วงมัน มาถ่ายเอาไว้เนาะ จะเป็นก้อนๆแบบนี้ก็คือ นี่แหละ เราใส่ผักงามอันนี้จะไว้ โรยหน้าเขาพอพอเวลา เอ่อ แต้มผักเสร็จแล้วนะเนาะ แต่ว่าเราจะแต้ม เราจะปลูกตอนเย็นเนาะตอนนี้ก็คือทำร่องก่อนจ้ะเดี๋ยวเราไปเตรียมทำร่องกันเลยจ้าเนาะ นี่ เอาแกลบ เทก่อนจ้า
เราก็เอาแกลบเทราดไปจนสุดร่องเลยนะจ้านี่ อย่างดีเลย
นี่ตัวด้วง
จากนั้นก็เอาจกหรือว่าจอบเนาะจ้ะคลุกเข้าแกลบให้มันเข้ากันเนาะนะจ๊ะค่อยๆทำมาเรื่อยนะจ๊ะคือเราจะทำตากแดดเอาไว้นะคะช่วงกลางวันนี่เนาะพอช่วงเย็นเราก็จะรดน้ำให้มันชุ่มแล้วนะแล้วเราก็ถึงเอา เอาเบี้ยไปถอนเบี้ยไปย้ายเบี้ยเอามาแต้ม นั่นหรือว่าปลูกนั่นแหละจ้า นี่แหละจ้ะก็ค่อยทำไปนี่ให้มันเป็นร่องแบบนี้นะจ๊ะแป๊บเดียวก็ได้ร่องสวยๆงามๆเอาไว้ ขยายผักขึ้นฉ่ายฉันเรียกละจ้านี่เสร็จแล้วร่องก็สวยงามแบบนี้ละจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่รับชมคลิปนี้เนาะขอบคุณมากจ้า